ครับ เรามาทำการติดตั้งโปรแกรมสำหรับจำลองเซิร์ฟเวอร์บนระบบปฏิบัติการ Windows กันนะครับ อันดับแรกครับให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ตามเว็บนี้หรือไป search Google ว่า xampp อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อดาวน์โหลดได้เสร็จปั๊บ ถ้าเป็นใครเป็นไฟล์ zip ให้แตกไฟล์ zip ก่อนนะครับ หรือถ้าได้ให้เลือกถ้าใครดาวน์โหลดเป็น exe มา ถ้าเน็ตแรงเป็น exe มาก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตอบ yes นะครับ ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษ ตอบโอเค ตอบโอเคไปนะครับ กด next นะครับ ก็ให้เป็น drive C อย่างนี้นะครับ drive C xampp อย่างนี้นะครับ กด next นะครับ 3 ตัวนี้ต้องเลือกนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ เลือกไม่เลือกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด install ไป โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ แตกไฟล์มาเพื่อทำการติดตั้ง กดแล้วก็คลิก finish ไป ก็จะเกิดหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา หน้าต่างพร้อมขึ้นมาเพื่อติดตั้งระบบนะครับ ก็เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้คลิกโอเคไป ตอบ yes นะครับ เพื่อจะเปิดโปรแกรม xampp ขึ้นมานะครับ เวลาจะใช้ภาษา PHP หรือเทคโนโลยี CMS นะครับ ต้องเปิดโปรแกรมนี้แล้วก็ให้มี Apache Running นะครับ แล้วก็ MySQL Running นะครับ ถ้าเป็น JSP ก็ใช้ตอนช่วงของการติดต่อฐานข้อมูลนะครับ ก็ต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อเปิดเจ้า Database ขึ้นมานะครับ เมื่อทำให้ Apache Running แล้วก็ MySQL Running เสร็จแล้ว แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาพิมพ์คำว่า localhost นะครับ บนเบราว์เซอร์แล้วกด enter หรือจะพิมพ์คำว่า 127.0.0.1 แล้วกด enter ก็ได้ ก็จะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นก็กดเลือกภาษานะครับ ผมก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเป็นการสมบูรณ์แล้วนะครับ ในการติดตั้งโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์สำหรับระบบปฏิบัติการ